ก็ผมมาทางนี่แหละ
ครับผม
มันก็บ้านมาก่อนนี่ได้ฝันนั่นน่ะ
โอ้โต
เออ
เออบ่ได้ฝัน
ครับสวัสดีพ่อครับผม
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี
นี่สวัสดีครับผมอ่าคุณพ่อ
อ่าพ่อหยังซื้อหยังก่อน
ผมเชื่อพ่อบุญสงฆ์
พ่อบุญสงฆ์
อืม ครับผม
อ่า
มาพ่อคุณพ่อโดยบังเอิญ
อ่า
เออคือมื้อนี้เนาะอ่าพ่อมาทำบุญค่อยมาพ่อกัน
มาทำบุญ
ครับผม
พ่อก็มาถากทางอยู่วัดนี่ละ
เออ
ครับ
อ่ามา
เออ
พัฒนาวัด
ครับอืม
มาถางต้นไผ่ที่พอมาถางทำความสะอาดเตีย
นั่นเบิดแล้วมัน
โอ
โอ้้
อันพ่อหมองนี้มีประวัติจังไดก็เว้าให้ฟังแหน่
อืม ที่ว่ามีเปียวอีหยัง
เออมีเปียวอีหยังก่อ
แปลว่าน้ำนั่นพื้นน้ำนั่นพื้นซึ่งนะ
อ
น้ำด้านพื้น
อ่าเป็นเขาเจะเทปูนมาแตะเก่าแล้ว
ืม เออ
วันนี้ไม่ดันพื้นเป็นหู้ลงไปนะแบบ
โอ
เป็นหูเป็นห้ลุม
เป็นหลุมลงไปน้ำก็ได้ออกมันบ่พอ
โอ
โอ
บ่อ้ยู่บ่อยู่เสมอ้นี่ล่ะแต่ว่าคันตันไหมเราฝนมันตกมันแห้งจักเที่ยกันแห้งท่วมนั่นน่ะ
อืม
โอ
นี่
เออรอดเนี่ย
้
เอาโทรศัพท์สิท่วมเลย
นั่นเนี่ยตาน้ำเห็นบ่
อืม
ตาน้ำมันสูงเสมอ
โอ้นั่นหม้องเพิ่นเฮ็ดไว้หั่นน่ะ
อืม
นั่นล่ะตาน้ำก็เจ้าเก่า
โอ
อ่า
บัดนี้มัน้บ่อยู่บัดนี้มันนั่นด้านพื้นลงไป
ครับ มันดันพื้นลงมัน
ด้านพื้นแล้วไปออกท่อข้างหลังพุ่น
โอ้ว่าแม่นนี่บ่อันว่าเปียวพญานาคพ่อ
อ่า
จักแล้ว
อ่า
เออเพิ่นอุดไว้บ่อยู่ดิ
อ่า
อืม
เพิ่นมันดันออกเบิดดิ
อืม
อืม
หลวงพี่แขกก็อยู่ไปเป็นราชโครงการราชสร้างพญานาคอยู่
ครับ อื
โอ้เพิ่นสิสร้างองค์ปู่อยู่นี่ติ้พ่อ
มครับ โอ
อ่าอยู่นี่นะ
ครับอืม ครับผมอืม
โอ
อาจารย์แขก้
โอ้ครับผมก็แต่ว่าอั่นพ่อตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าบ่รึจั่งใด
อ่า
แม่นภาษาเก่าเพิ่นน่ะ
แม่นหมดติแถวนี้
อ๋อ
เออแม่นเบิดทั้งพี่ก็แม่นนี่น่ะ
โอ้นี่นี่เราอยู่นี่เป็นหลังป่าช้าติ
ภาษามันมันยาวออกจากเสาจากตัวนี้แล้วก็เลยมาตั้งนี่นี่เป็นปราสาท้
โอ ครับผมอืม
เออซุมื้อมีเมมแล้ว
เออ
มีเมมแล้ว
อ่าตะกี้ก็ฝังน้ำมือเผาน้ำมือนี่ติ
อืมครับ
เผาไว้หมู่นี่แล้ว
พ่อ
โอ
โอ้
ครับผม้อืม
ก็มึงเผาก็เจ้าก็มึงเผามึงเมียมละ
อ่า
อืม
มึงเบาคนก็อยู่แล้วข้างเมียมละ
โอ้ครับผม
โอ
อืม้ บัดนี้พ่อมาอยู่นี่ได้โดนบ่ได้พ่อ
มาอยู่นี่มันเขาพรรษานี่
พ่อมาใหม่ติ
มาใหม่ดิผมไม่มีคนบ้านนี้ดิ
โอ
โอ้
อืม
ผมคนตำบลบ้านจันทร์
้ อ่า
ตำบลบ้านจันทร์คนนี้
โอ้ครับผม
ก็
ผมมาน้ำมันปูอัน
อืม
ไอ้แปดห้าสองอันผมผมผู้บวชให้เรา
โอ
โอ
เราว่า
้
้
จะมันสายนี่ผมเลยปฏิบัติน้ำปฏิบัติน้ำเรา
ครับผมอ๋อติดตามเพิ่นมา
โอ้นำเพิ่นมา
ครับ
อื
อืมพ่อพ่อเป็นผู้บวชให้เพิ่นตั้งกองตั้งกองบวชให้เพิ่น
ม
ครับ
โอ้ก็อืมอ่าก็เลยนำมาว่าติ
อันนี้เขาเป็น
บัดนี้พ่อมาอยู่นี่ได้ได้ได้พรรษาหนึ่งว่าติได้
นี่นี่ที่เขาเนี่ยเขาอยู่พรรษานี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
พรรษานี่ล่ะอืม
หัวกะมาได้นี่
โอ
มาตามมา
ผมบ่มาบ่เปลี่ยนในหมู่นี่มันเป็น
้ โอ
โอ
บ่ฮกบ่ได้
้
้
อืม
ตะกี้มันคือมีแต่หกเห็นบ่
ครับ
มาใหม่ๆเขามาเห็นแต่ทางจอกบอกกัน
แม่นๆครับแม่นๆครับผม
ทาง
แนมบ่เห็นฮอดอันที่แล้ว
แม่นๆอืม เออ
ไม่เห็นว่าศาลดิ
เออ
อ
เออืนี่เพิ่นว่าศาลปู่หลังวัดป่าช้านะครับเนาะบัดนี้พ่อฝันอิหยังเกาะ
ม
คือว่าฝันดีแท้วะ
ฝันดีอยู่
ตอนตอนมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่บ่
แต่ผมมาทางนี่แหละ
ครับผม
มันบ้านเมื่อก่อนนี่ได้ฝันน่ะนะ
โอ้โห
ฮะ
เออไม่ได้ฝันแต่โดนดิ
อืม
โอ้ ฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เออ
โอ้
ฝันว่ามองเงินผมทางผมเอ็ดเป็นเป็นเป็นศาลา
เออ
อ่ะ
คือศาลาเนี่ย
โอ
ศาลามุ่งอย่างนี่จะมีไฟเป็นสายลงมาแล้วก็สีปักสีสาย
้ ครับ
เออบัดนี้ มีพระ อาจารย์แขกกับอันนี้ละมา
โอ้
อ่ะ
มาอาจารย์ว่าซั่นมันมันบ่ดีได้ไฟว่าซั่นมัน
ครับ
มันสี่สายนี่ มันสิเจ็ดเจ็ดสี่ตัวบ่มีได้ว่าซั่น
ฮะ
ฮะ
มันสิเลขเจ็ดได้ว่าซั่นปลั๊กไฟเลขเจ็ดบ่ได้ว่าซั่น
โอ
เอ้า
้
จังได๋เขาว่าปลั๊กไฟเลขเจ็ดพ่อ
เอามันลงมาเขียนเลขเจ็ดไว้ไหม
หมองเฮาสิปิดเปิดทันที
เอออยู่ข้างใต้น่ะ
โอ้
แสงไฟมันก็หุ่งสลือสลือลงมาจังซี่ล่ะ
ครับ
โอ้เป็นสายลงมา
อ่ะ
อ่ะ
อื
ตัดออกจากสายได้มันยังว่าซั่นตัดอยู่บ่ว่าซั่น
ม
เออ
มาตัดตัดออกว่าซั่นมันบ่งามมันต้องเอาให้สามปักก็พอแล้วว่าซั่น
โอ้ โอ้
โอ
อื้ม
มันมีสี่สายสี่เส้นสี่หลอดต่อถ้าไป
ครับ
ย่อยลงมา
อ่า
อ่าสายไฟน่ะ
ครับ
ต่ออยู่ปลั๊กไฟมีเลขเจ็ด
เอ้ยเจ็ดคู่ปักเลยทั้งสี่ปัก
โอ้ทั้งสี่ปลั๊ก
สี่ปลั๊กมีเลขเจ็ด ทั้งเบิดเลย
อ่ะ มันจะเจ็ดเจ็ดเจ็ดปักไว้ปักอะไรก็เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้เขียนเลขเจ็ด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 ไปขนาด
เออ
อ่า
โอ้ อืม
อ่า
บาดนี้อะหลอดไฟเดียวออกบ่พ่อ
บ่เราไฟบ่ออกตัดเราก็คือเก่ามัน
โอ้มันยังหอยคือเก่ามันอยู่
อ๋อคือเก่าเราบ่ได้ไปขึ้นไปตัดทั้งนี้
โอ
ตัด้ว่าตัดแต่ไฟออกซื่อ
เอา โอ้ตัดไฟออกซื่อๆ
เออ
โอ้มันบาดนี้มันก็เลยหุงอยู่สามดวง
อ่า
อื
อื
ม
ม
อืม
มาหุงอยู่สามดวงหันพ่อก็บาดนี้ พ่อฝันจังไดต่อ
โอ้ฝันไหนแล้วมันบอกกับอาจารย์เราก็ ว่านี่ว่าแต่ไหนก็มีแต่ไฟสั่นเผื่อมามันก็
โอ้ โอ้ตื่นติให้ไหนบัดนี้
ก็ตื่นนะมันตีสี่เนาะ
โอ้ <laughs> ตีสี่แล้วก็เลยตื่นเลย
อืม
ครับ
อืม พ่อก็เลยว่า
อืม
จนจำได้นะเว้ยฝัน้
โอ จำได้คักบ่เถอะ
ได้ถามบอกกันเออ
ย่างมาเบิ่งเลย
โอ้ยมันยังมาเบิ่งแล้วนอนมัน ยืนอยู่รอนี่แล้ว
โอ้เห็นหมดหุงเอาตามไปเลย
เออหงอาจารย์ซึ่งบ่มีกกไม้ได้มีแต่หลังคาเป็นหลังคาเชื่อนี่คือศาลาไงจังซั่น
โอ
ครับ
้
อืม
อืม
อืมบัดนี้พ่อก็เลยตีเป็นเลขซะบ่
เพราะตีอย่างแล้วผมบอกว่าคนฟังเท่านี้แล้ว
อ่า
โอ้เห็นสมันก็บอกสมัน
เออ
<laughs> เห็นแต่เลขเจ็ดติ
เออมีแต่ปักไฟไปเลยเจ็ด
โอ
เออ
เออมัน้สิออกเจ็ดเจ็ดคือจังได
เออ
โอ้
มันจะออกกันเจ็ดสามตัวมีอยู่บ่เจ็ดสี่ตัว
เออ
อ่า
ผมก็บอกไป
โอ้
ตามภาษาผมนะ
ครับผมอืมก็เลยว่ามันมันเห็นในฝันเขาจังซั่น
อ่า
อ่า
อ่าก็เลยมาบอกให้ฟัง
แม่น
แต่ว่าส่วนผู้สิได้สิตีเป็นเลขก็แล้วแต่
แล้วแต่
ครับผมอืม
เออ อันนี้บ่มันว่าบอกเลขเข้าไป
อืม ครับผมอืมมันเห็นแต่ว่าเห็นเลขนี่คือเห็นเลขเจ็ด
เห็นเลขเจ็ด
เป็นไปได้พอพอมันบ่
มีพระสององค์อ่าอยู่นี่อาจารย์
เออ ครับผม อืม อืม
ผมสิตีว่าไงแล้วผมก็บ่คนเชียงเลขเนาะ
อ๋อมันเห็นแต่เลขเจ็ดเนาะพ่อเนาะ <laughs> ตีไปไหนครับบ่ตีเป็นเลขเจ็ด
<laughs> เออ
เออ
ว่ามันผมบ่คนแปลไปทางนั้นทางนี้นะมันบ่แปลว่าเป็น
เออ เออ
อืมแต่ว่าเป็นติ
อ่า
เออ
แต่ที่แน่ๆปลั๊กไฟมีแต่เลขเจ็ด
อ่า
อืม
หลอดไฟมีอยู่สี่หลอด
ไป
แต่ว่าพอว่าตัดออกหลอดหนึ่งซะ
มีสี่หลอด ครับ
มันจังสีงามแม่นบ่
แมน
ความหมายนี่
อ๋ออ๋อตัดไฟออกอันนึง
แมน อ่า
อ่า
แต่ว่ามันก็เหลือหอยสี่อันคือเก่า
หัวเสียงคือเขา
อ๋อมันก็เป็นไปได้เนาะเจ็ดสี่สามเนาะเอาเจ็ดเอสามเจ็ดสี่เนาะเจ็ด
อ่า
อ่า
สามสี่จังซั่นเนาะ
อ่า
คือบ่สั่นก็ว่ามีแต่เจ็ดตัวเดียวว่าสั่นก็ใส่เข้าไปตัวศูนย์เนาะ
เออแล้ว
อื
อืม
ม
อืม แต่ว่า แต่ว่าหลอดแต่ละหลอดนี่ตีมันเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเบิดนี่
อ่า
มันหอยลงมาเด้
เออมันหอยลงมาเด้ เฮ้ยสิเป็นได้บ่หนึ่งหอยลงมาเนี่ยเออ
เออ
อ่าเออ
บาทนี่ มันซื้อเอเลียนเนาะ
อ่า
เออ
เออ มันบ่เป็นสามเป็นสี่มันอาจสิเป็นหนึ่งแค่นั้นบ่
อ่า
เออก็เป็นไปได้เบิดเนาะอันนี้คือ
เป็น
อ่า
ความเฮาอ๋อครับผมอืมครับ
ไปได้หมด
คือสิมันหอยลงมาตัดออกอันหนึ่งติ
เออ
เออคือสิเจ็ดหนึ่งสาม
โอ้ เจ็ดสามหนึ่งมี
อ่า
เออ
โอ้แม่นอีหลีเด้ล่ะเนาะ
มันจังได
เอาละ
ออกตัวเก่าดิบ่
อืม เออ ห่วยมันเป็นไปได้เด้
เออ
มันออกสามหนึ่งแล้วมันออกเจ็ดสามหนึ่งอีกคือเก่าได้ดิ
เออ เออคือสิ
เออสามหนึ่งเจ็ดมันเห็นนะ
เออ
สามเจ็ดหนึ่งไม่เห็นเนาะ
อ
อ๋อื อืม
ม
ครับ
อืมอืม
อ๋อ
อ้าว
โอ
อ่ะ
เอาว่า
้
เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังไดเพิ่น
วิเคราะห์เพิ่นก็บ่วิเคราะห์ออกมาเพิ่นพ้นได้นี่
อ
อืมื
ม
เพิ่นก็บ่ทันวิเคราะห์ออกมา
เพิ่นบ่วิเคราะห์ออกมาโอ้ฟัง
ครับผมอืมื
อ ม
อืม อ๋อ
อ๋อก็สิมีเจ็ดแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นบ่มี เอ่อ ในใจพ่อมักตัวใดก่อน
ฮะ
ในใจพ่อเอา
อืม เจ็ดมาอยู่แต่ว่าผมมันมาตัวไหนมาจากตัวซะนี่
อืม
อืม
มันสิเจ็ดสามเจ็ดสี่
เออ
อืมอืม
อืม
แม่นเนาะพ่อเนาะ
อยู่ในหันล่ะมีแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเพิ่นว่า
เออ อันยกให้แน่พ่อ
เอาเออ
อ่า
ครับผมอ่าอ้าว
อ
ให้ เอฟืซี
ม
บาทนี่นะครับเนาะ คือพ่อฝันเห็น เอ่อเลขอยู่ปลั๊กไฟมีแต่เลขเจ็ดตัวเดียว
อ่า
สี่ปลั๊กกับเจ็ดสี่กับสี่เจ็ด
อ่า
เนาะครับเนาะอืมว่าว่าตัดออกอันหนึงไฟมันเลยหุงอยู่สามอัน
อื ม อ่า
อ่าอันหนึงนะครับเด้อ
อ่า
อาจจะเป็นสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งก็ว่าได้เนาะครับเนาะแต่ว่าหลอดไฟสี่หลอดปลั๊กสี่อัน
อ่า เอ่อ
อ่ามันมีเจ็ดอยู่สี่ตัว
น่ะ
นะครับเนาะก็สิเป็นเอียงล่ะครับคันว่าเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เอ่
หรือว่าสามหนึ่งเจ็ดตัวที่ตัดออกเนาะครับเนาะ
อ อืม
อืม
อ้าว
อ๋อ ครับ
ขอบคุณแนวทางคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าผู้เพิ่นฝันเพิ่นมาถากทางอยู่นี่ล่ะพี่น้องเนาะเพื่อปู่ไปให้โชคเพราะว่าอยู่นี่
ครับผม ครับ
ปู่นำให้โชคให้ตลอดนี่
แม่นครับผม
ผู้ใดมา
อืม
อ่าอยู่นี่
ครับ
อ่า เนาะเบื้องต้นคุณพ่อก็ตัวนี้ล่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอ่อขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ